จูเนียร์กินขนมไหม
อย่ายุ่งมีคนกำลังทำสงครามอยู่โอ้ย
โอ้เล่นเกมอะไรเนี่ยบ้าเกมทั้งวันเนี่ยระวังนะไม่กินข้าวระวังจะท้องโบนะรู้เปล่า
กินข้าวอะไรคนทำสงครามอยู่ อุ้ยอุ้ย โอ้ย
เฮ้ยท้องทำไมโบเนี่ย
ยิงแม่งเลยนี่ตายห่าไปซะ
อืม เราไม่อร่อยจังเลย
นี่รู้จักข้าคนนี้น้อยไปแล้วเป็นไงล่ะตายเลยเห็นไหม
จูเนียร์กินขนมไหมพี่มีบราวนี่มาฝาก
อย่ายุ่งมีคนกำลังทำสงครามอยู่โอ้โหนี่ อีมาดิ
วันนี้พี่ยังไม่เห็นเรากินอะไรเลยนะระวังล่ะจะเป็นโรคกระเพาะ
ก็เพราะผมเกลียดพี่ไง ก็เพราะผมเกลียดพี่ไง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
พี่ไง
ว่าพี่
รำคาญพี่ไง
อะไรเนี่ยมาว่าพี่อย่างนี้อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนนะ
ไม่สนหรอก นี่
สนใจด้วยแล้วไปดีกว่า
นี่ มาเด้มาเด้มาเด้ไอ้ เกมกำลังตึงอยู่เลยมาวุ่นวายน่ารำคาญ ต้องงี้สิ นี่นะนี่
จูเนียร์ ไปกินข้าวกับพี่ไหมหน้าปากซอยอ่ะวันนี้พี่เกตบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยไม่ใช่หรอ
เอ้ยมาดิแน่จริงมาดิมาดิเอามาปะล่ะเอ้ยยิง
ไอเนี้ย ไอเนี้ยมันต้องสักบอกสักบอก
ตุ้ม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  โอ้ยพี่ตบหัวผมทำไม
พี่ถามว่าเรากินข้าวหรือยังพี่จะชวนไปกินข้าวหน้าปากซอยเนี่ย
โอ้ยกินข้าวอะไรคนทำสงครามอยู่โอ้ย
โอ้เล่นเกมอะไรเนี่ยบ้าเกมทั้งวันเนี่ย
คนทำสงครามอยู่เนี่ย
โอ้น้ำลายไหลแล้วน่ะระวังนะไม่กินข้าวระวังจะท้องโบนะรู้เปล่าเขาบอกไว้อะ
ท้องโบท้องโบอะไรอู้
ไม่มีไม้จะตีให้ตายเลย ระวังนะ
นี่ชกมั่งเลยนี่
แล้วก็อย่ามาบ่นนะว่าหิวข้าวอ่ะ ไปกินคนเดียวก็ได้วะ
มาสิมาสิโอ้โหสู้ข้าคนนี้ไม่ได้หรอก
A few moments later.
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับต้องกดสูตรแล้วต้องกดสูตรแล้วอย่างนี้ ได้สูตรมาแล้ว อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยท้องเราไปเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ย เราเป็นอะไรกันแน่เนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยปวดท้องปวดท้อง
โอ้ ตั้งแต่เช้าเล่นแต่เกมยังไม่กินข้าวเลย เอาผลไม้มาให้กินแล้วกันเผื่อมันจะกินเดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะท้องโบอีก เฮ้ยจูเนียร์เป็นไร เฮ้ย เฮ้ยจูเนียร์เป็นไร ปวดท้องอีกแล้วมีเปรตเข้าไปอยู่ในท้องปะเนี่ย เฮ้ยท้องเป็นไรวะ เฮ้ยท้องทำไมโบอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย หรือว่า ไม่ได้กินข้าวมา2 วัน เฮ้ยท้องโบเลยวะ จูเนียร์นี่กินผลไม้ไปก่อนท้องมันได้หายโบ กินก่อนกินก่อน กินเข้าไปกินเข้าไป เฮ้ยท้องหายโบแล้ววะ เฮ้ย ท้องหายโบแล้วจูเนียร์เอ้า ตายไปแล้ว เฮ้ยไม่อยู่แล้วไปดีกว่า